สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง SomethingAboutTaiwan นะคะ วันนี้นะคะช่วงกินตามใจสะใภ้ไต้หวันนะคะ เราจะพามากันที่แขวงลาดพร้าวนะคะ ในกรุงเทพมหานครนะคะ จะพาทุกคนมาทานอาหารไต้หวันต้นตำรับแท้จากประเทศไต้หวันเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็เชิญคุณแม่วินนี่นะคะ เจ้าของร้าน Taipeikitchen นะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะเป็นมายังไงถึงได้มาเปิดร้าน Taipeikitchen ที่ประเทศไทยคะ
อ๋อคือมาอยู่ไทยมาแล้ว แล้วก็คือเวลาทานกับข้าวข้างบ้านเขาจะชอบ ว่าอีหอมอร่อย
อ๋อ
แล้วบอกว่าทำไมไม่ขาย
อ้าวเหรอคะ
<laughs> ใช่ก็เลย
ก็เลยมาเปิดคิดว่าจะมาเปิด
ใช่ ใช่ที่มาจากมา
ไม่ทราบว่าเปิดอาหารร้านอาหารไต้หวันเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
เข้าปีที่สองยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ครบ
อันนี้ปีที่สองใช่ไหมคะอ๋อในช่วงที่เปิดแรกๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยหรือเป็นคนไต้หวันมาทานคะ
ก็มีทั้งคนไทยคนไต้หวัน
อ๋อ
แล้วก็คนจีนด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ
คนจีนด้วยใช่ไหมคะอ๋อ แล้วคุณแม่มีวิธีการโฆษณาอย่างไรให้คนไต้หวันหรือคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยมากินที่ร้านเนี่ยค่ะ
คือ ส่วนมากลูกเพื่อนๆที่เขามาทานเขาก็ไปรีวิวให้ค่ะใช่ค่ะเขาก็ไปปากต่อปากอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อไปบอกต่ออ๋อ อ๋อแล้วสูตรของทางร้านนี่คุณแม่คิดเองหมดเลยป่ะคะ
อ๋อคือจะเป็นสูตรที่บ้านที่กินประจำ
สูตรที่บ้านที่กินประจำใช่ไหมคะคือมาจากบรรพบุรุษที่ไต้หวันใช่ไหมคะโอ้
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณแม่อยู่ประเทศไทยมากี่ปีแล้วคะโทษนะคะ
คือย่าง33 ปีแล้วค่ะ
โอ้33ปีขอโทษนะคะแต่งงานกับคนไทยไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อ๋อแต่งงานกับคนไทยแต่ว่า
คนไทยใช่ค่ะ
มาอยู่ที่นี่33 ปีแต่ว่าเพิ่งจะมาเปิดร้านได้2ปี
อือหือ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มามีครอบครัวที่ประเทศไทยถูกต้องไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือวันเนี้ยนะ คือหนูอะเห็นมาจากโซเชียลคือดูในอินเทอร์เน็ตแล้วแบบร้านน่ารักมาก
อือหือ อ่าขอบคุณค่ะ
แล้วพอดีว่าสามีเป็นคนไต้หวันด้วย
อ่าฮะ
ก็เลยแบบว่าสนใจขออนุญาตมาทานที่ร้านคุณแม่แล้ววันนี้ก็อยากให้คุณแม่แนะนำอาหารไต้หวันที่ถ้าเกิดคนไทยอ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
ที่ไม่รู้เลยนะอยากจะมากินอาหารต้นตำรับไต้หวันแท้ๆเนี่ยอยากให้คุณแม่แนะนำว่าเป็นเมนูไหนอ่า
อ๋อ คืออาหารที่หลักๆเลยนะคะที่กินประจำไต้หวันน่ะใช่ค่ะจะเป็นแบบบะหมี่ที่เราคอมเมนต์ไว้นะคะมีบะหมี่เนื้อตุ๋นน้ำแดง
ค่ะ ของคนไต้หวันเลย ค่ะ บะหมี่เนื้อน้ำแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีหมูทอด
หมูทอด
แล้วก็มีหลูโรฟัน
อ๋อหรูโรฟั่น
หรือเราฟังนี่คือทุกคนน่ะต้องกิน
ต้องมาสั่งใช่ไหมคะเหมือนเป็นอาหารตามสั่งใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า ใช่ค่ะคือช่วงเช้าเนี่ยคือที่ไต้หวันเขาก็จะไปทำงานเขาก็ต้องกินอันนี้
กินหรูโรฟันใช่ไหมแล้วก็มีอีกอันหนึงหนูได้ยินฟั่นถวน
ใช่ ปั้นถวนใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมคุณแม่ร้านคุณแม่มีฟั่นถวนด้วยไหมไม่ได้ทำนะ
ไม่ได้ทำค่ะใช่ค่ะ
โอ้เพราะว่าหรูโรฟันอะเหมือนแบบถ้าเทียบกับประเทศไทยเหมือนกะเพราอะไรอย่างงี้ไหม
ฮะ อะใช่ใช่กางเกงเหมือนกับเผานี่แหละค่ะใช่ค่ะใช่แล้วก็มีโคโรฟางโคโรเมียน
การกินกะเพราอะไร อ๋อ โอเค งั้น โอ้
ใช่ค่ะ
งั้นวันนี้เดี๋ยวนะหนูให้คุณแม่ช่วยสั่งให้หน่อยว่าถ้าสมมติมาไต้หวันไอ้มาร้านอาหารไต้หวันแท้ๆเนี่ยควรสั่งอะไรเดี๋ยวนะคะให้คุณแม่แนะนำ
ค่ะ คือถ้าเราชอบทำเนื้อนะคะ
อ่า
จะต้องทำ เนื้อตุ๋นน้ำแดง
อันนี้ใช่ไหมคะหรือว่าก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ก็มีบะหมี่เนื้อตุ๋นน้ำแดงแล้วก็ข้าว
บะหมี่เนื้อด่วนน้ำแดงแล้วก็ข้าว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวหนูสั่งเป็นบะหมี่กับข้าวดีกว่าอยากรู้
ใช่ค่ะแล้วก็ร้านนี้มี ข้าวผัดปลาเค็ม
ข้าวผัดปลาเค็ม
ใช่ค่ะ
ไต้หวันกินปลาเค็มไหมคะ
กินค่ะกินกินค่ะก็คือปลาแบบเค็มปลาเค็มพวกนี้อะกินทุกประเทศแต่ว่ามันคือจะแตกต่างกันนิดนึงใช่ค่ะ
กินเหรอคะอ๋อ งั้นเดี๋ยว เอากินทุกประเทศ ต่างกันนิดหน่อยอ้าวแล้วปลาเค็มที่เอามาใช้นี่เป็นปลาเค็มของไทยไหมคะ
ก็คือเป็นของไทยแต่ว่าเราขับเก็บ
แต่ว่า เผ็ดขึ้นใช่ไหมคะอ๋อก็คือว่าเรามีการปรับรสชาติให้มันเข้ากับคนไทยมากขึ้นใช่ไหมคะโอเค
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตสั่งอาหารที่คุณแม่แนะนำแล้วก็เดี๋ยวให้คุณแม่มาอธิบายวิธีการกินให้ฟังนะคะโอเค
อ่าฮะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราให้คุณแม่แนะนำนะคะว่าแต่ละเมนูชื่ออะไรบ้างนะคะโอเคค่ะเมนูแรกค่ะคุณแม่
อ่า
ได้ไหมนี่
เรื่องคือเอาอย่างนี้ก่อนเนาะ
เอานี้ก่อนเนาะ
อ่า
อันนี้เรียกว่า
หลูโรฟัน
หรูโรฟันเป็นยังไงคะเผื่อบางคนคนไทยยังไม่ทราบ มันคืออะไรเอ่ย
คือเป็นหมูสามชั้น เป็นคล้ายๆเหมือนพะโล้ค่ะ
คล้ายๆพะโล้โอเค
ใช่ค่ะ คืออันนี้จะเป็นอาหารหลักๆของไต้หวันเลย
อาหารหลักของคนไต้หวันที่ต้องกินประจำใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกเมนูหนึ่งคือ
ไอ้นี้คือบะหมี่ หลูโร่เมี่ยน
หลูโรเมี่ยน
บะหมี่ เนื้อตุ๋นเออไม่ใช่
บะหมี่นะ
บะหมี่หมูสับไต้หวันใส่ไข่ใช่
อ๋อบะหมี่หมูสับไต้หวันใส่ไข่ก็คือเหมือนอันนี้ไหมคะแต่เปลี่ยนเป็นเส้นใช่ไหมโอ้
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้แต่เป็นเส้นหมี่ใช่ค่ะ
โอเค แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือน้ำซุปที่
น้ำซุปที่กิน
ไปจะกินไปใช่ค่ะใช่
กินกับอันนี้ใช่ไหมโอเค เมนูถัดไปค่ะคุณแม่
อันนี้คือจ้างเชียงปิ่งค่ะ
จั่ง
จ้างเชียงปิ่ง
จั่งเชียงปิ่ง
ใช่
อ๋อ เป็น เรียกว่าเป็น
จะเป็น
ขนมหรือเปล่า
ขนมเปี๊ยะข้าวซอส
ขนมเปี๊ยะทอดซอสอ๋อ
ใช่
โอเคเมนูถัดไปค่ะอันนี้
อันนี้คือ 红油红油抄手
เป็น 哦，红油抄手
อ่า
哦，我知道那个我去那个诶，鼎泰丰就有这个，我爱吃这个
鼎泰丰就有对对对嗯哼
โอเค เป็นเกี๊ยวเหมือนแบบเกี๊ยวน้ำแดงอะค่ะทุกคน
อ่าฮะใช่
อันนี้ก็เอาอันนี้สั่งมาแล้วโอเคแล้วก็อีกเมนูหนึ่ง
อันนี้คือ
นี่นี่อันนี้我老公应该喜欢这个叫什么呢？
这个是那个酱油肉
酱油肉
ใช่
是用
用那个พะโล้คล้ายๆพะโล้ซึ่ง
อ๋อแล้ว 沾这个酱吗？
对对蘸这个酱
哦，沾这个酱，
我们叫卤牛腱
乳油
卤
乳油
牛腱
乳牛酱
卤味的卤
อ๋อ乳牛酱ใช่ไหมอ๋อ
卤牛腱对
那这个会很辣吗？
这会辣一点。
辣一点，有放麻辣吗？还是放
对，没有放麻辣，
只有放？
放辣椒、大蒜，
哦
对对，还有辣椒油，
，OK，哦，了解，
没有放那个麻油，对。
没有放麻油，好了解。
แต่นี้ต้องเอาขิงอันนั้นมาให้หน่อยนะคะ
那下一个呢？好，这个
这个的อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
เกี๊ยวหมูกุ้ยช่ายค่ะ
อันนี้เป็นเกี๊ยวไส้กุ้ยช่ายใช่ไหมคะโอ
ใส่กุ้ยช่ายค่ะ มีห้มูกับนะค่ะ
ต้องกินกับอะไรเอ่ยคุณแม่
ต้องกินกับซีอิ๊ว
นี่ต้องกินกับอันนี้
แล้วก็ ซีอิ๊วแล้วก
ซีอิ๊วกับ
็ กับชิฉุค่ะ
จิกโฉวอ๋อ จิกโฉวภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะแม่
เฉินฉุเฉินชู่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ซีอิ๊วนะคะ
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วกับจิกโฉวใช่ไหมคะแล้วติ๋นไทฟงกินอย่างนี้ไหมคะแม่คล้ายๆกันไหม
ใช่ค่ะ คล้ายๆกันค่ะใช่ค่ะ
คล้ายๆกันเนาะ ใส่ซอสสองซอสนี่นะ
ถ้า ชอบเผ็ดก็คือใส่
ใส่เพิ่มใช่ไหมคะคุณแม่แล้วรสดั้งเดิมต้องใส่เผ็ดไหมคะ
เพิ่มค่ะ อืมสมมติมัน
ไม่ต้อง
ไม่ต้องค่ะ
คนไต้หวันกินแบบนี้ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนไต้หวันก็กินเผ็ดกันนะ
เดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สมัยก่อนไม่เผ็ดเลย
ไม่ค่อยกินเผ็ด
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
เกี๊ยวกุ้งค่ะ
เกี๊ยวกุ้งนะคะคุณแม่
ค่ะ 混花椒混鲜
馄饨
虾馄饨，
这个是叫馄饨对吗？
对对对，
哦，
鲜虾
馄饨跟饺子不一样对吗？
不一样不一样，
馄饨比较
比较软，
小软
啊哈，
哦，了解，
然后他做的方式也不一样，对，
不一样哦，因为泰国人都叫饺，
เกี๊ยวใช่
对，一开始我有好奇，诶，为什么叫不一样呢？
ใช่ อ่าฮะ对对，它是应该是叫馄饨，馄饨，对，
嗯，然后接下来就是อันนี้อะไรเอ่ย
这是小笼包ค่ะ
นี่ ไปไต้หวันต้องสั่งค่ะเสี่ยวหลงเปา ที่มีน้ำซุปข้างในไหมคะคุณแม่โอ้อันนี้คุณแม่ก็คิดสูตรเองไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะทำเองค่ะ
อืมเก่งมากเลยอะโอเคอันนี้เรียกว่าเสี่ยวหลงเปาโอเคซาลาเปาไต้หวัน
ค่ะ
เมนูต่อไปค่ะคุณแม่อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็น ถั่วแขกค่ะ
ผัดถั่วแขกนะคะอันนี้จะใส่เป็นอะไรบ้างคะคุณแม่
ใช่ค่ะ มี อันนี้พริกแห้ง
พริกแห้ง
แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดเสฉวน
เมสเซชวน
ค่ะ
อันนี้หรือเปล่าคะ 花椒芝麻对吗？
花椒ใช่ใช่ใช่ 花椒跟芝麻
哦，
还有大蒜
还有大蒜
对
哦，吃起来不会很辣。
不会很辣
嗯，
不会很辣，你不要吃辣椒就不辣。
对，没错。
<laughs> 对对，因为有的喜欢吃辣就要放多多的辣子
嗯，对。
啊。
但是泰国人来这里比较吃辣吗？他会点很辣吗？
有有
了解。
有的人喜欢要这个เม็ดหม่าล่าเยอะๆ
อ๋อเหรอคะ
เขากินหมดเลยนะ
เป็นคนไทยหรือคนไต้หวันคนไทยก็กินได้
คนไทย ใช่ 现在年轻的人会吃啊，对对对，
อืม 可以嗯可以吃
可是像我们这种年纪的就比较不喜欢，
不喜欢嗯
我们不习惯。
กินอะไรก่อนเนี่ยคุณแม่
คือต้องแบบนี้ก่อนไหมเดี๋ยวเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ
ได้ได้ เอาละ
啊，小朋友要不要吃一个小笼包？
กินไหมลูก
啊
要吗要吗不要
啊，不要。
อันนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
<laughs> ค่ะ
คุณแม่บอกว่า เป็นอะไรที่ต้องสั่งใช่ไหมคะคุณแม่ เสี่ยวหลงเปา เสี่ยวหลงเปานี่ก็คือจิ้มกับอะไรไหมคะแม่
มีก็คือซอสเหมือนกันค่ะต้องมีซอส
ต้องมีซอสอันนี้
ชิโชกับอันนี้ค่ะ
จิกโชกับอันนี้แล้วก็ใส่ขิงใช่ไหมคะ
อือฮึใส่ขิงด้วยค่ะใช่ค่ะ อันนี้ซีอิ๊ว
คุณแม่ทำ ใส่ซีอิ๊วก่อนนะคะทุกคน
แล้วก็นี้ชิโชค่ะ
แล้วก็ตามด้วยจิ๊กโฉว
โอ้ยอันนี้มัน
ไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่
这个好像关的不是很好。
好没关系然后就沾这个
对对，沾这个
沾这个这样แล้วก็เอานี้นะคะ
อันนี้เวลากินก็คือใช้ช้อนแล้วก็เจาะ ซุปมันไหลออกไปแล้ว
ซุปมันไหลออกมาแล้วไม่เป็นไรนะคะต้องใช้ช้อนใช่ไหมเวลากิน
ใช่ ใช่ใช้ช้อนแล้วก็อันนั้นนะ
แล้วก็
มันร้อนนะ
มันร้อนใช่ไหมคะต้องระวังนะคะทุกคนมันร้อนมันมีซุปข้างใน
ระวังนิดนึงนะคะ
จิ้มน้ำจิ้ม
你很厉害啊！嗯，
跟紧开风差不多好吃很好吃
试试看。
อร่อยมาก
<laughs>
อร่อยจริงไม่ได้อวยนะพูดจริงๆ接下来呢要吃什么
接下来，那你就都可以吃了，吃面啊。
好เดี๋ยวลองขอลอง
อันนั้นเผ็ดนิดนึงนะคะ
อันไหนนะคะเกี๊ยวเผ็ดใช่ไหมคะ
<laughs> เขียวใช่ อันนั้น เอ่อ红油抄手
ของโยเชาโซ ต่อไปเมนูต่อไป
อันนี้คือถั่ว
เป็น ถั่วแขก
ผัดถั่วแขก
แล้วก็很香
ใช่ใช่
คนผัดถั่วแขกหอมมากเลยนะคะ
ที่นี่เราจะซื้อถั่วเราต้องขา ขาเป็ดอ่อนๆหมดเลย
โอ้ คุณแม่คัดเองหมดเลยไหมกรรมวิธี
อ่าไม่คือเวลาเรามีซัพพลายเออร์แล้วก็สั่งกับเขา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจนี่อันนี้ปีซือด้วยมั้ย
必吃对对，这个是台湾的那个
ปีซือ เอา เรามากินปี้ซือกันทุกคนปี้ซือคือต้องกินนะคะ เรามาลองกันนะคะหลูโลฟัน
คือเราจะทำไม่ให้เขามันเกิน
นี่ทุกคนคล้ายๆนึกถึงพะโล้นะประเทศไทยนึกถึงพะโล้ไว้นะ เอาละ
อืม
好吃，就是味道比较没有那么很浓，像泰国人吃的那种，比较刚好中间对吗？
对对对对
嗯，比较中间。
对，我们的那个用的那个配料不一样
嗯，那配料是台湾的那边对吗？
啊，对对对，
哦，进口来对吗？
啊，有的是进口来，
อืม
对，ซีอิ๊วก็นำเข้ามาเหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอคะอืม
ใช่ <laughs> น้ำชิมดูซีอิ๊วที่นี่จะไม่เหมือน
อืมจริง ก็คือจะมีความแบบเป็นกลิ่นอายไต้หวันเลยอะทุกคน เพราะว่าเขาใช้ซีอิ๊วนำเข้านะคะ
ซีอิ๊วของไต้หวัน
อืม
因为我们吃平常家里怎么吃，我们就ใช่ก็คือทางที่บ้านทำแบบไหนเราก็ทานแบบนั้นค่ะ
อืม อืมแล้วก็ อืม อืม
พอดีเพื่อนๆทุกคนเวลาวันเกิดอะไรเนี่ยเขาบอกเฮ้ยปีนึงได้กินแค่ครั้งเดียว แล้วปกติจะกินมันไม่มีที่กินเขาก็
อืม ก็เลยมากินนี่เลย
เออเขาบอก
วันเกิดก็มากินนี่
เขาบอกเออส่วนมากเขาก็ชอบมาจากวันเกิดกันที่นี่
อ๋อเหรอคะคนไต้หวันใช่ไหม
<laughs> ใช่ คนไต้หวันคนไทยเหมือนกันในคนในหมู่บ้านก็เหมือนกัน
ไทยอ๋อจริงเหรอ อืม อ่ะอันต่อไปค่ะคุณแม่
这是酱香饼。
อ่ะ นี่ค่ะทุกคน เออ我看好像台湾的台湾的泰式餐厅会有那个月亮虾饼
ช อ๋อนั่นก็是月亮虾饼
对
ใช่
我是
อันนี้ไม่ได้ใช้กุ้ง
ไม่กุ้งอืม
อืมไม่ได้ใช้กุ้งค่ะ
นี่เป็นแบบ เรียกว่าอะไรอะขนม
เออบอกเปียะทอซอส
ปอเปี๊ยะทอดซอสนะคะทุกคนเป็นสไตล์ไต้หวันนะชิมก่อน
แต่ว่าจะ那个葱油饼对不对
อืม
ก็คือ用葱油饼แต่ว่ามันข้างบนมันราดซอส
อืม อันนี้อร่อย คือเอาไปทอดแล้วใส่ซอสข้างบนได้ไหม
ใช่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 ใส่ซอสข้างบนค่ะ
อืม ก็คือ เขาจะเอาอันนี้นะคะไปทอดนะแล้วก็แบบราดซอสข้างบนแล้วก็มีงา มีผักชีใช่ไหมคะ
ต้นหอม
ต้นหอมต้นหอม <laughs> ต้นหอมนะหอมมากทุกคนอร่อย อืม แล้วก็อันนี้เลย我最爱的我去那个鼎泰丰常常点这种很喜欢吃这种ทุกคนอีกเมนูหนึ่งหงโหยวเฉาโส
对<laughs> ใช่ของโยชาวโซ
หรือว่าเกี๊ยวน้ำแดงนะอันนี้เราเรียกเกี๊ยวน้ำแดง <laughs> ไม่รู้คนอื่นเรียกไงนะเนี่ย
แต่เขาก็เที่ยวเกี๊ยวหมูเฉฉวนกัน
ย่ำหมูเสฉวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมอร่อยอร่อย这个是
卤肉面
卤肉面啊，我老公比较喜欢吃面，
啊，对对对，台湾人喜欢吃面，对，
然后爱吃面，爱吃面，对อ่าลองนะคะ 卤肉面
เฮ้ย 早餐就是吃面啊，吃饭团啊，吃卤肉饭啊，ก่อนที่จะไปทำงานต้องกินนี้ก่อนแบบง่ายๆอ่ะ
嗯嗯对ใช่ใช่ใช่ แต่เราคนไทยอ่ะชอบกินข้าวคนไทยชอบกินข้าว
ใช่ 我们的面也是自己做的面，
哦自己做โอ้ทุกคนเขาทำเส้นเองด้วย
对对对อย่างเกี๊ยวพวกนี้เราก็แป้งอะไรที่เรานวดเองหมดเลยเราไม่ได้
อืม ทอดเองหมดเลยเหรอคะโอ
เราไม่ได้ซื้อที่สำเร็จรูปมา
้ โอ้好厉害啊妈妈
คือทานสดๆหมดเลยงานใช่
好厉害好厉害
อือฮึ
แหม บะหมี่คุณแม่คิดสูตรเองนะคะทำเอง แป้งทุกอย่างทำเองหมดนะคะไม่ได้ซื้อมาสำเร็จรูปนะคะทุกคน อ๋อ เหมือนเส้นราเมง
ใช่ใช่
นุ่ม
คล้ายเหมือนเส้นราเมงอ่ะ
นุ่มมาก ลองชิมนะ我一开始去台湾的那个时候，一开始我不习惯，因为泰国比较喜欢配酱料，
อ่าใช่
对，我不习惯。可是后来住了大概一两年才比较OK。
ใช่ไปเลยโอเค
对对对对
ใช่ใช่ใช่ ในไต้หวัน人他的酱料啊จะไม่ใช่เป็นแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆอย่างนี้他是用那个酱油膏，对，还是有那种酱ที่เขาใช้那个什么แป้งมัน那些做出来的，对不对？因为这边的人不习惯，我们ก็ต้องปรับ
对对，嗯，对对对，อ่า อืมอืม อืมอืม ใช่ใช่ใช่那你的孩子有给你的意见吗？哎，要改这个口味啊，比较适合
ใช่ อ่า 有有有有，因为对他们在这边出生，对不对？
泰国人。对对对，
他们就有那个
嗯，小朋友，好吃吗？
好吃吗？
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 他都不会点头，他都
嗯，
这样做。
<laughs> 好吃吗？
嗯嗯，我们来吃紫菜。哦，还有两种。
还有这个你吃吃看。
อ๋อ อันนี้หมู 这个是 อันนี้เป็นเนื้อวัวนะคะทุกคนคล้ายๆพะโล้เนื้อใช่ไหมคะแม่พะโล้เนื้อแล้วก็จิ้มกับซอสไต้หวัน
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆคือเราใช้แต่เอ็นแก้วไง
ใช่ไหมคะ
เอ็นแก้ว
เอ็น
เอ็นแก้วเหนียวเจียน
เอาหนิวเจี้ยน
ใช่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 เหนียว
ใช้เอ็นแก้วของเนื้อนะคะทุกคน
น่องเอ็นแก้วเหรอเขาเรียกอะไร
อ๋อ有放芝麻白芝麻会比较
ใช่ใช่ ไปจะ
像台湾的味道。
อือฮึ 对要有饭芝麻油啊
嗯嗯接下来就是
韭菜煮水饺，韭菜，
韭菜水饺
对对
有蘸这
对对，当这个也可以。
酱对吗？คือน้ำจิ้มเดียวกับที่เรากินกับเสี่ยวหลงเปานะคะทุกคน
กินดูกินกับน้ำจิ้มอันนี้กับกินกับน้ำจิ้มอันนี้
ก็ได้
ก็ได้ 这个也好吃，他ชอบกินเผ็ดนะ
จาน这个也好吃对吗？คุณแม่วินนี่บอกว่ากินกับน้ำจิ้มอันนี้ก็ได้นะทุกคน
ใช่ ลองกินดู
นี่
บางคนเขาจะอยากได้แต่น้ำจิ้มแบบนี้
น้ำจิ้มเผ็ดๆ
<laughs>
พอจิ้มอันนี้ก็เปลี่ยนรสชาติไม่เหมือนกัน
ใช่ ไม่เหมือนกัน บางคนนี้เขาไม่เอารสนี้เขาจะเอาอันนั้น
แล้วคนไหนคนไต้หวันจิ้มอันไหนอะคะ
<laughs> อันนี้จะเป็นของไม่หวานแต่อันนั้นคือเรามาปรับ
ปรับให้เข้ากับคนไทยมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
แต่มันอร่อยอันนี้อร่อย如果要来这里的话，要先定位吗？泰国人。
有的是他如果来人比较多，要大桌的话，要定位，因为这里面大桌才有两个，
嗯嗯，แล้ว 哦，里面还有对吗？
有一个，对对对，
哦，那
里面有一个这个大桌，
แล้ว ช่วงเวลาที่คนมาทานเยอะที่สุดจะเป็นช่วงวันไหนแล้วก็เวลากี่โมง
คือจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกว่าค่ะใช่
อ๋อศุกร์เสาร์ที่คนจะเยอะวันนี้ก็จะเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลานี้แล้วก็ค่ำๆใช่ค่ะ
อืม ออกเป็นค่ำๆอ๋อ
就是鲜虾馄饨。
เชียงเชียวหุนตุ้นนี่เกี๊ยวกุ้งสด
我们的ซุปผมก็ใช้ซุปกระดูกมาต้ม
กระดูกทำเอง
ใช่ค่ะต้มเองไม่ได้ใส่ผงชูรส
อ๋อไม่ใส่ผงชูรสนะคะเป็นซุปที่ทำเองนะคะ
ใช่ค่ะ อาหารที่นี่ทุกอย่างไม่ได้ใส่ผงชูรส
ผงชูรส อืม หวาน เพราะคนไต้หวันไม่ชอบใส่ผงชูรสใช่ไหมคะ
อืมแล้วแต่
แล้วแต่
ที่บ้านคือแต่ละตั้งแต่อากงมากไม่กินเลย
เหมือนกัน我婆婆跟我婆婆家也是
ใช่ ใช่ใช่
什么都不加。
不加对对，
嗯
什么都不加。
嗯
我们家都ตั้งแต่นู่นนะ我妈妈已经98快99岁了啊。
嗯，目前吗？
对
อ๋อ อืม
อันนี้คือหม่าม้าทำให้กินตั้งแต่
ตั้งแต่เด็กๆเลย
สมัย ใช่
อร่อยอ่ะ เหมือนมากินไต้หวัน อาหารไต้หวัน ถ้ามาที่นี่ก็คือจะเป็นรสชาติของไต้หวัน
ใช่แต่
แท้ๆเลยนะคะ
ใช่ใช่
อาจจะมีปรับให้เข้ากับคนไทยบ้าง
เรา ฝากให้ใช่ค่ะใช่แต่ว่าคือเน้นอย่างเดียวไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใส่ผงชูรสดีนะ
เพราะว่า我自己本身不可以吃过敏
อ๋อ过敏
ใช่ใช่
我了解有时候过敏太严重比较危险的
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะให้คุณแม่นะคะ ฝากร้านเป็นภาษาจีนนะ ให้กับคนไต้หวันที่ดูช่องของเราอยู่นะคะ คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับคนไต้หวันที่กำลังดูช่องอยู่บ้างแบบเชิญชวนให้มาทานที่ร้านพูดภาษาจีนได้เลยค่ะ
好，欢迎大家来台北小厨。台北小厨在那个曼谷的拉抛区，有我们台湾本地口味哦，欢迎大家来，谢谢。
好，谢谢ขอบคุณค่ะคุณแม
ค่ะค่ะ
่ โอเค เดี๋ยวเราให้คุณแม่ไปพักก่อนนะคะเดี๋ยวเราขอกินข้าวกับครอบครัวก่อนนะคะทุกคน谢谢你，谢谢你感恩很感恩
ค่ะ 谢谢谢谢ค่ะ
โหลอ่ะนั่นอ่ะ อ่ะ好吃吗？好吃吗？